เอาละท่านผู้ชมฮะมาดูดราม่าพี่มาร์คกันดราม่าคุณอภิสิทธิ์เวชชาชีวะหลังจากคุณอภิสิทธิ์
อืม
ไปให้สัมภาษณ์ในช่อง YouTube สภาที่3แล้วก็ไปพูดเรื่องราวว่าพรรคเพื่อไทยสุดท้ายก็ยังไม่ก้าวผ่านตระกูลชินวัตร นะ แล้วพรรคเพื่อไทยเนี่ยถ้าได้ชนะเลือกตั้งจริงๆสุดท้ายก็ต้องเจอรัฐประหารอีกหรือเปล่านะครับ
อืม
ก็เลยกลายเป็นข้อที่หลายคนออกมาถกเถียงว่าโอ้คุณอภิสิทธิ์ไปพูดอย่างนั้นไปตีความอย่างนั้นคิดอย่างนั้นได้ยังไงนะวันนี้อีกคนหนึ่งที่ออกมาแสดงความเห็นฮะคุณณัฐวุฒิ ใสยเกื้อ คุณณัฐวุฒิ ใสยเกื้อวันนี้แกโพสต์ Facebook แกบอกว่า เห็นคุณอภิสิทธิ์เนี่ยตั้งคำถามแบบนั้นแล้วคนออกมาถกมาเถียงคุณอภิสิทธิ์ก็เข้าไปตอบด้วยวันนี้ผมขอร่วมวงสนทนาด้วย คุณณัฐวุฒิบอกขอตั้งข้อสอบกลางภาควิชาการเมืองการปกครองให้คุณอภิสิทธิ์ตอบ6ข้อ ข้อ1ประเทศประชาธิปไตยใดในโลกยอมรับหลักการว่าถ้ารัฐบาล ทำไม่ดีแล้วต้องถูกรัฐประหาร จงยกตัวอย่างและอธิบาย จงยกตัวอย่างอธิบายว่าประเทศไหนที่เขายอมรับว่าได้รัฐบาลแล้วมันไม่ดีต้องรัฐประหารนะฮะ
อืม
ข้อ2ในประเทศไทย รัฐบาลเลือกตั้งที่ถูกชุมนุมต่อต้านแล้วยุบสภาคืนอำนาจให้ประชาชนกับฝ่ายค้านที่คอยจัดม็อบบอยคอตเลือกตั้ง ขัดขวางการรับสมัครและลงคะแนนฝ่ายใดคือเงื่อนไขของการรัฐประหาร และฝ่ายใดสนับสนุนการสืบทอดอำนาจพายเรือให้เผด็จการนั่ง นี่ ข้อสอบข้อที่2วิชาภาคการเมืองการปกครองท่านผู้ชมตอบเลยก็ได้นะฮะท่านผู้ชมดูอยู่เนี่ยถ้าคิดว่าคุณอภิสิทธิ์ยังไม่ตอบตอบแทนเลยก็ได้ ข้อ
ครับ
3ประวัติการเมืองไทยเคยมีหัวหน้าพรรคการเมืองคนไหนบอยคอตเลือกตั้ง2ครั้ง ทำทางให้รัฐประหาร2หนปราบปรามประชาชนตายเป็นร้อย จนกลายเป็นพรรคครึ่งร้อยส่องกระจกแล้วอธิบายโอ้โหข้อนี้แรง คุณเอกพัฒน์
ครับ
ให้ส่องกระจกแล้วอธิบายคืออะไรฮะ <laughs> ส่องกระจกแล้วอธิบายนะฮะข้อ4ข้อกล่าวหารัฐบาลอื่นว่าเอื้อประโยชน์ให้คนในครอบครัวและพวกพ้องทำลายหลักนิติรัฐนิติธรรมตลอดจนกลไกการตรวจสอบทั้งหลายรวมถึงองค์กรอิสระ มีในรัฐบาลปัจจุบันหรือไม่ ถ้าเห็นว่ามีเหตุใดไม่เคยวิจารณ์และตักเตือนว่าอาจถูกรัฐประหาร แต่ถ้าเห็นว่าไม่มีไม่ต้องอธิบายเอาที่สบายใจนะฮะ
อืม
ข้อ 5 ตลอดเวลา 8 ปีนี่คือการเมืองปฏิรูปตามที่เคยเรียกร้องหรือไม่อย่างไร เด็ดตรงข้อ6ฮะ ข้อ6ฮะ มันไม่ใช่คำถาม มันเป็นคำแนะนำ เมื่อไหร่จะเลิกปลอม
อ้าวเขาก็คำถามไงเมื่อไหร่ไง
อ๋อ
เออ
อ๋อ
เมื่อไหร่ไงเออ
เว้นอ๋อให้กำบอกเวลามาเมื่อไหร่จะเลิกปลอม
ครับ ใช่ อืมนี่โอ้โฮนี่6ข้อจากคุณณัฐวุฒิเรียกว่านี่เป็นข้อสอบระดับด็อกเตอร์เลยหรือเปล่าเนี่ย
นี่ ใช่
ยากเลยนะเนี่ยโอ้โฮแบบ6ข้อแบบเด็ดๆเจ็ดแบบอื้อฮือจัดเต็มเลยอะ
นี่ผมหวังนะว่าคุณอภิสิทธิ์จะเห็นแล้วมาตอบครับข้อสอบอันนี้
นะ อืมผมก็อยากเห็นคุณอภิสิทธิ์ตอบเหมือนกันนะเอาจริงๆ
อา
ผมก็อยากเห็นคุณอภิสิทธิ์ตอบจะตอบด้วยการตอบผ่าน Facebook ก็ได้หรือจะตอบด้วยการออกเป็นคลิปวิดีโอตอบกลับมาก็น่าสนใจผมก็อยากฟังเหมือนกันว่าคุณอภิสิทธิ์จะตอบคำถามคุณณัฐวุฒิหรือเปล่าแต่ผมคิดว่าต่อให้คุณอภิสิทธิ์ตอบหรือไม่ตอบเนี่ยผมก็เชื่อว่าเดี๋ยวจะมีคนมาตอบแทนให้ คุณเชื่อผมไหมเดี๋ยวจะมีคนมาตอบแทนให้ผมมั่นใจ
<chuckles> อา เออ
อามีคนมาตอบให้แน่นอน
อ๋อมาตอบแทนคุณอภิสิทธิ์
มีเชื่อผมสิต้องมีคนมาตอบแทนคุณอภิสิทธิ์แต่ว่าก็เป็นโจทย์โอ้โฮเนี่ยยากนะ
เออ ไม่แต่ ถ้าดูครั้งล่าสุดที่คุณอภิสิทธิ์แกตอบกับประเด็นที่แกถูกตั้งคำถามเนี่ยแกก็พยายามจะอธิบายนะว่า
อืม ครับ อืม
แกไม่ได้ไปบอกว่ามันจะเป็นการรัฐประหาร แกพูดด้วยความเป็นห่วงแกพูดด้วยการที่เป็นคนนอกแล้วไม่ได้มีตำแหน่งหน้าที่อะไร
อืม ครับ
แกพูดในมุมมองที่ว่าสุดท้ายถ้ามันเกิดกระบวนการแบบนั้นมีการอะไรอ่ะ ทำนโยบายต่างๆเอื้อผลประโยชน์กับครอบครัวกับพวกพ้องสุดท้ายมันจะเป็นทางของรัฐประหารที่แกพยายามจะอธิบายตอนนั้นนะ
อืม ใช่ๆคือถ้าไปดูใน word ที่คุณอภิสิทธิ์พูดเนี่ยคือแกจะเน้นย้ำว่าคือถ้าเพื่อไทยชนะเนี่ยไม่มีปัญหานะอันนี้ word ที่แกพูดนะ
อืม
แล้วก็ต้องเคารพกับเสียงที่ประชาชนเขาเลือกมาแต่ว่า คือคุณอภิสิทธิ์แกก็ตอบคำถามจากพิธีกรถามอะว่าหลายคนเป็นห่วงว่ามันจะนำไปสู่ อะไรอะกลไกรัฐประหารหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยคุณอภิสิทธิ์บอก
อืม
เป็นไปได้ถ้า กรณีที่เพื่อไทยทำแบบเดิมคือ ใช้แบบเช่นแกยกตัวอย่างตอนนิรโทษกรรม ตอนปี 56อะไรอย่างเงี้ยถ้าเป็นอย่างนั้นน่ะถ้าเข้ามาแล้วใช้กระบวนการแบบเดิมมันมีโอกาส
อืม
อันนี้คือสิ่งที่คุณอภิสิทธิ์อะแก point ตรงนั้น เอออะไรลักษณะอย่างนั้นน่ะนะเท่าที่ผมดูตรงนี้นะเออแต่แน่นอนแหละพอ word มันออกไปอะมันเป็นอย่างนั้นแน่นอนอืม
อืม แต่หลายคนเนี่ย ใช่ คนก็จะมองว่าคุณอภิสิทธิ์เองไป discredit เพื่อไทย ไปมองว่าเพื่อไทยไม่ก้าวข้ามชินวัตรนะฮะในโลกออนไลน์จะมองว่าคุณอภิสิทธิ์เองหรือเปล่าที่ไม่ก้าวข้ามชินวัตร
ใช่ๆก็มีเสียงวิจารณ์เยอะเลยแหละที่ออกมาลักษณะอย่างนั้นต่อคุณอภิสิทธิ์เรียกว่าถาโถมเข้ามาเลยแหละครับกับสิ่งที่คุณอภิสิทธิ์เจอนะแต่รอดูว่าคุณอภิสิทธิ์จะตอบ6ข้อนี้
อืม อืม
อย่างไรนะครับแต่อาจจะเป็น ข้อสอบเก่าที่เคยทำแล้วหรือเปล่า หรือว่า
ฮะ
หรือว่ายังไงหรือดูแล้ว6ข้อที่มานี่ก็หลายอย่างคุณอภิสิทธิ์น่าจะเข้าใจดีนะ
ใช่ไหม
เออ
ตอบไม่ตอบอีกเรื่องหนึ่ง
แต่ก็อยาก เออแต่ผมเชื่อว่ามีคนตอบแทนผมมั่นใจเดี๋ยวรอดูจะเป็นใครที่มาตอบแทนนะครับ
อืม
<laughs> ส่วนความเห็นจากประเด็นนี้นะครับก็วันนี้ก็จะมีหลายคนนะฮะที่ออกมาพูดถึงกรณีที่คุณอภิสิทธิ์ออกมาเผยผ่านคลิป YouTube ของสภาที่3หนึ่งคนที่ออกมาพูดนะครับคุณวรชัยเหมะอดีตสสสมุทรปราการพรรคเพื่อไทยนะครับแล้วก็เป็นแกนนำคนเสื้อแดงด้วยคุณวรชัยเนี่ยบอกว่าเนี่ยการที่คุณอภิสิทธิ์พูดแบบนี้เนี่ยเหมือนจงใจให้ตระกูลชินวัตรเนี่ยเป็นสาเหตุของการรัฐประหาร ทั้งที่คำพูดของคุณอภิสิทธิ์เนี่ยเป็นการทำลายหลักการประชาธิปไตยแต่หาเงื่อนไขเหตุผลเพื่อสนับสนุนความชอบธรรมสนับสนุนรัฐประหารซึ่งผิดหลักการอย่างยิ่งแต่ว่าถ้ามองย้อนกลับไปเนี่ยก็ไม่แปลกใจเพราะว่าคุณอภิสิทธิ์ก็เคยตั้งรัฐบาลในค่ายทหารอย่างน่าอับอายเพื่อให้ได้เป็นนายกรัฐมนตรี นะเมื่อมีประชาชนไม่เห็นด้วยออกมาประท้วงว่าถ้าอยากเป็นนายกที่สง่างามก็ควรยุบสภาแล้วเลือกตั้งใหม่ แต่ว่าแทนที่คุณอภิสิทธิ์จะยุบสภากลับใช้กำลังทหารเข้าสลายการชุมนุมด้วยกระสุนจริงจนพี่น้องประชาชนเสียชีวิตไปกว่า99ศพ ทุกวันนี้กระบวนการยุติธรรมก็แทบจะยุติขีดธรรมกันไปแล้วนะแล้วคุณวรชัยก็ยังบอกด้วยว่าจากนั้นเนี่ยพอมีการเลือกตั้งปี54ประชาชนก็เลือกเพื่อไทยชนะเลือกตั้งนะได้มาเป็นอันดับหนึ่งก็ได้คุณยิ่งลักษณ์มาเป็นนายกรัฐมนตรีหญิงคนแรก ก็ไม่ใช่นายอภิสิทธิ์และผู้สนับสนุนหรอกหรือที่ออกมาประท้วงสร้างความวุ่นวายจนรัฐบาลยิ่งลักษณ์ตัดสินใจยุบสภาจัดให้มีการเลือกตั้งใหม่ เมื่อมีการเลือกตั้งใหม่ปี57ไม่ใช่คุณอภิสิทธิ์และพรรคประชาธิปัตย์อีกหรือที่บอยคอตการเลือกตั้ง ไม่ส่งคนสมัครเลือกตั้งส่วนแนวร่วมนะอย่างคุณสุเทพเทือกสุบรรณในขณะนั้นก็ช่วยกันขัดขวางการเลือกตั้งทุกวิถีทางจนการเลือกตั้งกุมภาพันธ์ปี57ล้มเหลวแล้วก็ก่อม็อบปิดส่วนราชการไล่ล่ารัฐมนตรีไปทุกที่ตั้งเวทีปิดกรุงเทพด้วยข้ออ้างปฏิรูปก่อนเลือกตั้งจนเหตุการณ์ล่วงเลยไปสู่การยึดอำนาจในเดือนพฤษภาคมปี57ก็ต้องถามคุณอภิสิทธิ์ว่าทั้งหมดที่กล่าวมานี้เนี่ยเป็นวิถีทางประชาธิปไตยตรงไหนต่อให้หลับตานึกภาพมันก็คือการสนับสนุนหาความชอบธรรมให้เกิดรัฐประหารทั้งสิ้น และทิ้งท้ายเนี่ยนะคุณวรชัยก็บอกว่าตกลงแล้วใครกันแน่ไม่ยอมลงสมัครรับเลือกตั้ง ใครไปชุมนุมสร้างกระแสสนับสนุนให้ทหารออกมายึดอำนาจดังนั้นคุณอภิสิทธิ์อย่ามาโทษว่าเป็นเพราะตระกูลชินวัตรผมว่าคุณอภิสิทธิ์และพวกพ้องนั่นแหละคือตัวสร้างเงื่อนไขทำลายประชาธิปไตย สนับสนุนให้มีการยึดอำนาจต้องเลิกดีแต่พูดเอาดีใส่ตัวเอาชั่วใส่คนอื่นเสียทีโอ้โหนี่ฮะ เป็นความเห็นจากฝั่งของคุณวรชัยเหมะ ก็เรียกว่าดุเดือดไม่แพ้คำถาม6ข้อเช่นเดียวกัน
อืม
เรียกว่าแกไล่มาเป็นไทม์ไลน์เลย
ครับ
ไล่มาเป็นไทม์ไลน์เลยว่าเนี่ย1
เออใช่
2 3 4 5เป็นเพราะอย่างนี้ใช่หรือเปล่าทำไมถึงออกมาพูดแบบนี้ นี่ฮะ
อืม
ก็ถามกลับไป
แต่คุณเอกภัทร
อืม ครับ
ก็มีคนที่เข้าใจคุณอภิสิทธิ์
อืม
มีคนนะที่เขาเข้าใจนะคุณอภิสิทธิ์แล้วคนนั้นก็ไม่ใช่ใครที่ไหนคุณเทพไท
ครับ อ๋อ
เนี่ย
ครับ
คุณเทพไทเนี่ยนะครับ โพสต์ Facebook วันนี้ฮะบอกว่า คือจริงๆเนี่ยเท่าที่ดูเนี่ยคุณอภิสิทธิ์แกก็ให้สัมภาษณ์แบบตรงไปตรงมา แสดงความเห็นในการวิเคราะห์การเมือง ในมุมที่คุณอภิสิทธิ์ก็ไม่ได้มีส่วนร่วมไม่ได้มีส่วนได้ส่วนเสียกับการเมืองในช่วงนี้แต่อย่างใดนะฮะ คือคุณเทพไทก็บอกเท่าที่ดูเนี่ยก็เป็นการพูดตามข้อเท็จจริงเป็นการแสดงความห่วงใยต่อสถานการณ์ของบ้านเมืองที่จะเกิดในอนาคตนะแกคงไม่อยากจะให้การเมืองซ้ำรอยประวัติศาสตร์ซ้ำรอยนะครับแล้วก็เลยไปยกปรากฏการณ์รัฐบาลของคุณทักษิณกับคุณยิ่งลักษณ์ นะฮะมาเป็นตัวอย่าง
อืม
หลายคนที่ใกล้ชิดคุณทักษิณเนี่ยก็เลยออกมาพาดพิงคุณอภิสิทธิ์ แล้วแกก็ไล่เลียงฮะคนแรกคุณโอ๊คพานทองแท้ คุณโอ๊คพานทองแท้เนี่ยเมื่อวานนี้โพสต์ Facebook คงจำกันได้ นะฮะ คุณเทพไทบอกว่าคุณโอ๊คเนี่ยก็มีการ กล่าวแสดงความเห็นว่าการที่คุณอภิสิทธิ์ออกมาพูดเนี่ยเพื่อที่จะ PR ตัวเองเนี่ย อันนี้เนี่ยมันเป็นข้ออ้างที่เลื่อนลอย นะคนระดับคุณอภิสิทธิ์ไม่จำเป็นต้องไป PR หรือประชาสัมพันธ์ตัวเองเพราะว่าเป็นที่รู้จักระดับโลก
อืม
มีเครดิตทางการเมืองสูงมากคนหนึ่งฉะนั้นที่คุณโอ๊คมาพูดว่า มา PR ตัวเองเพื่อจะไปกอบกู้พรรคประชาธิปัตย์เนี่ยอันเนี้ยไม่ใช่ เพราะคุณอภิสิทธิ์เขามีชื่อเสียงระดับโลกนะนี่คนที่หนึ่งที่คุณเทพไทตอบไป คนที่สองที่คุณเทพไทตอบไปคุณจตุรนต์ฉายแสง คุณจตุรนต์ฉายแสงเนี่ย คุณเทพไทบอกว่า คุณจตุรนต์ไปกล่าวหาคุณอภิสิทธิ์ว่าข่มขู่ประชาชนไม่ให้เลือกเพื่อไทยอันนี้มันเป็นการจับประเด็นในการสัมภาษณ์ที่ไม่ถูกต้อง เพราะคุณอภิสิทธิ์พร้อมยอมรับผลการเลือกตั้ง ถ้าประชาชนเนี่ยจะเลือกคุณแพทองธารชินวัตรมาเป็นนายก
อืม
เพียงแต่แค่แสดงความกังวลไม่อยากให้รัฐบาลใหม่เนี่ยลุกแก่อำนาจ และใช้อำนาจเพื่อพวกพ้องและจะกลายไม่เป็นที่ยอมรับของประชาชนซึ่งมันจะสุ่มเสี่ยงเกิดรัฐประหารเนี่ยคุณอภิสิทธิ์พูดแบบสุจริตหวังดีต่อบ้านเมือง นะ คนที่สามที่คุณเทพไทตอบ คุณภูมิธรรมเวชยชัย นะครับ คุณภูมิธรรมเนี่ยเมื่อวานนี้แกบอกว่าให้คุณอภิสิทธิ์ไปกวาดบ้านตัวเองก่อนยังไม่ต้องมาเป็นห่วงเพื่อไทยใช่ไหมไม่ต้องเป็นห่วงเพื่อไทยไปจัดการประชาธิปัตย์ก่อนนะก่อนที่จะมาแสดงความเห็นถึงเพื่อไทย
อืม
นะ คุณเทพไทบอกว่าคุณภูมิบอกว่าผมไม่เห็นว่าคุณอภิสิทธิ์จะไม่ได้เกี่ยวข้องกับการบริหารประชาธิปัตย์เลยนะไม่เกี่ยวข้อง ตอนนี้เนี่ยก็เป็นเพียงผู้สนใจติดตามบ้านเมืองด้วยความห่วงใยแสดงความเห็นทางการเมืองทุกครั้งก็เป็นการแสดงความเห็นแบบเป็นกลางหวังดีต่อประเทศชาติและคุณอภิสิทธิ์ก็ไม่ได้มีหน้าที่เข้าไปจัดการปัญหาภายในพรรคประชาธิปัตย์เพราะมันเป็นความรับผิดชอบของ ผู้บริหาร ชุดปัจจุบัน นี่ นะคือคุณภูมิธรรมจะบอกให้คุณอภิสิทธิ์เนี่ย ไปเคลียร์บ้านตัวเองคือไปเคลียร์ประชาธิปัตย์ นะแต่คุณเทพไทบอกว่าคุณอภิสิทธิ์เขาไม่เกี่ยวข้องกับการดูแลในพรรคแล้ว
อืม
นะเขามีกรรมการบริหารนะครับอย่าเข้าใจผิด สุดท้ายคุณเทพไทเลยบอกว่า อยากเรียกร้องให้ทุกฝ่ายเนี่ยเปิดใจหน่อย เปิดใจรับฟังความเห็นที่แตกต่างเคารพในความเห็นซึ่งกันและกันอย่าไปทำตัวคับแคบ ถ้ายังยึดมั่นถือมั่นมีอคติความขัดแย้งมันก็จะมีวันจบสิ้นนะนี่ มาแบบนี้ฮะมาสายนี้ฮะวันนี้คุณเทพไท
นี่ แกอธิบายเป็นรายข้อเป็นรายคนเป็นรายความเห็นที่ออกมาพูดถึงคุณอภิสิทธิ์หมดเลยนะคุณเทพไทแกตอบโต้ให้หมดเลยนะ
ไร
โอ้โฮนี่เรียกว่าสวมบท
นี่
การเป็นโฆษกม้ากลับมาอีกครั้งหนึ่งแล้วนะ
ถ้าอย่างนั้นเนี่ยผมคาดหวังได้ไหมว่าเดี๋ยวคุณเทพไทจะตอบข้อสอบ6ข้อคุณณัฐวุฒิให้
เออ ตอนแรกผมก็ไม่อยากพูดเช่นนั้นนะแต่ว่าจริงๆลึกๆที่คิดไว้ก็เช่นนั้นแหละก็คิดว่าก็อาจจะเป็นคุณเทพไทก็ได้ที่อาจจะออกมาตอบนะยกเว้นว่าคุณอภิสิทธิ์อาจจะอยากจะตอบเองก็ตอบ
อืม
เออ นะแต่ว่าก็มีความเป็นไปได้ก็รอดูแล้วกันว่าเขาจะตอบอย่างไรนะครับแต่นี่คุณเทพไทก็พยายามชี้แจงเฮ้ยที่พูดมาเนี่ยแกแก้ให้หมดเลยเห็นไหมตั้งแต่คุณพานทองแท้คุณจาตุรนต์คุณภูมิธรรมคุณเทพไทแกแก้ให้หมดบอกเฮ้ยอย่าจะไปมองอย่างนั้นต้องเปิดกว้างต้องรับฟังหน่อย
อืม อืม
ก็เป็นอีกหนึ่งความเห็น
อืม
นะครับเรียกว่าแกโต้ให้หมดเลย เออนี่นึกถึงสมัยหนึ่งนะตอนที่เป็นโฆษกคุณอภิสิทธิ์นะตอนนั้นนะ
นี่ ใช่ใช่
เออ
เนี่ยสงสัยยังติดอยู่
ใช่ๆ
แบบ
เฮ้ยเขารักกันเขารักกัน
มันต้ องทำหน้าที่
อืม ใช่ๆ
ดูคลิปจบแล้วนะครับอย่าลืมกดติดตามและสมัครสมาชิก YouTube Matichon TV โดยการสแกน QR Code ด้วยนะครับ